และตอนนี้เราติดต่อกับสายของพี่ชาได้เรียบร้อยนะครับชื่อเรื่องที่พี่ชาตั้งมาสั้นๆว่าใครสวัสดีครับพี่ชา
ครับผม
พี่ชาตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
โรงพยาบาลครับ
อยู่โรงพยาบาลเหรอครับฮะ
ครับ
พี่ไปเป็นอ่าทำงานหรือว่า
อ๋อผมมาเป็นคนไข้ครับมา
อ๋อเป็นคนไข้เหรอครับ
อ่า
แล้วเราคุยสะดวกคุยได้เหรอพี่
ครับ
อ๋อแล้วพี่โทรมาอย่างนี้เนี่ยพี่ไม่กลัวเหรอครับ
โอ้ผมฟังประจำนะฮะเพราะโรงพยาบาลที่ผมเข้าบ่อยฮะ
เหรอ เหรอฮะเออแล้วเหเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้วนี่เอง
เพราะ ครับ
โอ้แต่พี่ไม่ต้องพูดถึงชื่อโรงพยาบาลนะ
ครับ
โอ้โอ้ใครที่ว่านี้ที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมาผมขอถามก่อนว่าเกิดขึ้นในห้องที่พี่นอนอยู่นะตอนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
จริงป่ะโอ้
เตียงข้างๆผมเองเนี่ย
เหรอฮะเป็นยังไงพี่
คือคือเมื่อสมัยที่แล้วเนี่ยผมมาที่ฉุกเฉิน
ครับ
มาด้วยการที่ว่าปวดท้องฮะ
อืมครับ
แล้วก็หมอให้ยากันแล้วฉีดยาแล้วก็ไม่หาย
ครับ
ก็เลยเขาให้สั่งแอดมิด
อ๋อ
ก็เลยไปที่ตึกตึกเนี้ย
ครับ
แล้วตึกนี้มันจะมีอยู่ห้าชั้น
อืม
ชั้นล่างจะเป็นห้องตรวจโรคเกี่ยวกับพวกทางเดินอาหารนะ
ครับ
แต่ชั้นสองห้องพักผู้ป่วยชาย
อืม
ชั้นสามไม่ปุกนะครับผู้ป่วยหญิง
ครับ
แล้วชั้นสี่ชั้นห้าห้องผ่าตัด
อ่า
แล้วผมมานอนอยู่ชั้นสอง
ครับ
ชั้นสองนี่มีสองห้องมีห้องคนไข้หนักกับห้องคนไข้แบบรองๆแบบย่อมๆเนี่ยแบบไม่หนักเท่าไหร่เนี่ย
ครับ อ๋อฮะ
ผมก็นอนห้องย่อมๆนี่แหละแต่ห้องย่อมๆมันจะแบ่งเป็นสองห้องอีก
อ๋อ
มีห้องแอร์ห้องหนึ่งห้อง
ครับ
ห้องพัดลม
อืม
สำหรับห้องแอร์ผมต้องได้ไปนอนผมใช้สิทธิ์ประกันสังคมอ่ะ
อืม
แต่พอดีมันเต็ม
ครับ
แล้วผมต้องมานอนห้องพัดลม
เหรอฮะเออเออ
นะ ห้องพัดลมมันจะบอกว่าตอนแรกจะมีอยู่แปดเตียงแต่ก็เอาเตียงออกไปเตียงหนึ่งตรงหน้าประตู
ครับ อืม
ก็กลายเป็นเตียงผมเป็นเตียงแรก
ครับ
แล้วต่อไปก็เป็นช่องทางเดิน
อืม
แต่เตียงผมเมื่อไปอีกเตียงหนึ่งก็มีลุงคนหนึ่งก็นอนเตียงที่สอง
เป็นลุงคนหนึ่งที่นอนเตียงข้างๆเรา
อ่าครับผม
โอ้ครับ
แต่บอกรูปร่างแกก่อนนะครับแกเป็นคนรูปร่างตัวเล็ก
อืม ครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบเนี่ย
อ๋อ
แล้วผิวดำ
ครับ
หัวแกตัวโต
อืม
แต่ผิวหนังนี่แกแห้งเหมือนมันแบบมันเขาเรียกว่าหนังหุ้มกระดูกเนี่ย
ครับครับ
แล้วลุกเดินไม่ได้นะฮะแล้วตามตามตัวแกจะมีเข็มน้ำเกลือมียาให้เต็มหมดเลย
อืมครับ
แล้วก่อนที่ผมเป็นนอนผมเนี่ยผมไปนอนประมาณตอนสายๆเวลาญาติเยอะเตียงข้างๆเข้ามาเนี่ยแกชอบฝายเขาไปซื้อแบบที่กระป๋อง
อืม อืม
ตั้งแต่ผมนอนถึงช่วงเย็นแกกินไปแปดกระป๋องแกกิน
โอ้โห อ๋อ
แล้วแกแล้วแกกินผมสังเกตเห็นแล้วอะไรกินเหมือนคนแบบอดอยากนะหรือหรือว่าคนหิวอ่ะหูตะกตะกามแบบกินหูมูมาม
อ๋อ อ๋อ ซด หวบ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 อย่างนั้นเลยเหรอครับโอ้
อ่าครับผมครับ
โอ้โอ้
ผมก็คิดใจเอ๊ะทำไมแกกินแบบนี้แก เป็นโรคอะไรแล้วหมอเขาให้กินอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
ผมก็ไม่สนใจ พอตกดึกประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
ผมก็ นอนดีๆพอดีผมก็แงะ แงะแต่แข้งข้ามไปมองอ่ะ
อ่า
เห็นแกนอนตะแคงมองมองผมนะ
อุ้ยเหรอฮะเออเออ
แค่นอนแบบนอนตะแคงเอียงหน้ามันมาทางฝั่งผมอ่ะ
แกก็ลืมตามองเราอยู่
โอ้ทำตาโตใส่ผมผมก็ต้กใจมันก็กลัว
โอ โอ้
ผมผมก็เลยตัดสินใจเออปิดม่านดีกว่า
ครับ
ลูดม่านแต่หัวนอนถึงปลายเท้า
อือหือ
อ่าแต่ห้องนี้เขาจะไม่ปิดไม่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 มีปิดไฟนะฮะไฟจะเปิดสว่างเต็มไปหมดเลย
ครับ อืมอืม
แล้วพอประมาณผมก็หลับ หลับได้ประมาณสักตีหนึ่งได้แล้ว
ครับ
ดูนาฬิกาผมเกิดปวดท้องไง
อืม
ปวดท้องผมจะเรียกพยาบาลมาฉีดยาให้ผมก็แก้ปวดผมก็มีน้ำเกลือมียาลงไปก็ได้
อืม ครับ
แล้วตรงหัวนอนผมก็เคยเห็นไหมพี่คุณแจ็คที่ว่ามีมีแบบเป็นเป็นฉากกั้นเอาไว้อ่ะ
อ่าฮะเป็นเป็นเป็นเหล็ก
ฉากกั้นแล้ว เป็นเป็นฉากแบบเป็นฉากแบบธรรมดา
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็กั้นกั้นแบ่งแบ่งช่องช่องช่องไอ้ตรงหัวนอนก็มี อีกมาสองเตียงนอนอยู่อ่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
ครับ
ผมแต่เพราะผมผมพอตรงหัวนอนผมนี่ถ้าเราโผล่หัวไปเนี่ยจะเป็นคงเห็นห้องแบบห้องสมาของของพวกพยาบาลเขาอ่ะ
ครับอืม
ผมเลยตัดสินใจนั่งหัวเตียงอ่ะ
ครับ
หันหน้าไปกวักมือเรียกพยาบาลเขา
อ๋อ
กวักเท่าไหร่แกเขาก็ไม่เห็นผมมาสักทีผมก็โอ้มันทนไม่ไหวเพราะปวดท้องมาเลยตัดสินใจหันหันหน้ากลับไปปลายเท้า
อืม ครับ
อยู่ๆแกโผล่หัวมองผมดูปลายเท้าอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอพี่
ครับ
ตอนที่แกนอนคือสภาพแกไม่น่าจะลุกได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลุกไม่ได้แต่ผมไม่คิดอะไร
เออ ครับ
ผมผมก็คิดในใจว่าเออ เราอุตส่าห์กลัวแกนะ
อ๋อ
อุตส่าห์รูดม่านปิดนะ
ครับ
นั่นอุตส่าห์มามองนะ
อุ้ยเออเออ
แล้วคุณแจ็คแล้วผมสังเกตดูนะ
ครับ
เตียงเตียงคนนอนผมว่าคุณจะว่าว่าว่ามันสูงไหม
สูงครับ
อ่าแล้วจากเตียงที่นอนขึ้นไปอีกประมาณอีกเมตรเมตรกว่าแกโผล่หัวมองมองแค่หัวแล้วทำตาโตใส่อ่ะ
อืม คือมอง คือมองเลยผ้าม่านออกมา
อ่ามองแค่โผล่หัวเฉยเห็นแค่หัวแล้วทำตาโตๆใส่อ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ ยขนลุกอือหือ
มองจ้องผมมาแล้วสูงอีกประมาณเมตรกว่า
ครับครับ
อันนี้ตัวแกตัวเตี้ยประมาณร้อยห้าสิบเองอะแล้วแก
อืม
ไปโผล่ขึ้นได้ไง อยู่จากเตียงขึ้นมาเท่าไหร่แล้วคุณแจ็คแล้ว
ครับ
นั่นอีกอ่ะ ผมก็สนใจว่าว่าเอออยากมองมองไป
อืม ครับ
ก็หันหลังหลังไปกวักมือเรียกพยาบาลต่อย
อืม
พอกวักประมาณนึกขึ้นได้เออ แกลุกไม่ได้นี่หว่าจะมาโผล่หัวมองผมได้ไง
เออ ก็ใช่อะสิพี่โอ้
อ่า ผมเลยตัดสินใจหันไปมองทีนึง
ครับ
หายไปแล้ว
อ๋อ
อ่ะ หายปุ๊บผมก็เอาแล้วตายหายแล้วใครมาโผล่หัวมองผม
อ๋อ
เลยตัดสินใจผมก็เลยไปเปิดตรงผ้าม่านนอนดู
เปิดผ้าม่านเลยอ๋อ
อ่าแกนอนหันหน้าไปฝั่งโน้น
เอา
นอนตะแคงหันหน้าไปฝั่งโน้นนอนเฉยนอนนิ่ง
ครับ อืม อุ้ยโอ้
แล้วพอพอผมเรียกพยาบาลแรกก็มาฉีดยาก็บอกว่าผมไปแล้วผมขอเปลี่ยนเตียงแล้วผมไม่ไหวผมเจอเลย
ครับโอ้โอ้โอ้
พอตอนเช้าฮะพอเช้าขึ้นมาประมาณสักสิบโมงเนี่ย
ครับ
ก็มีพยาบาลมาสักสี่ห้าคน
อืม
เขาก็มาเข็นเตียงเตียงลุงเนี้ยไปย้ายห้อง
ครับ อ๋อ
ผมก็ถามบอกพี่จะเข็นไปไหนเนี่ยบอก ไม่ไหวแล้วอาการล่อแร่แล้ว
ว้าย
อ่าบอกอาการไม่ดีแล้ว
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวโอ้โอ้
ขนาดแล้วตอนไปสายนาผมมานะผีมาเยี่ยมผมก็เล่าแก
ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้แกฟัง
ครับ
แกก็นั่งยิ้มนั่งหัวเราะขำใจ
อืม
อ่าแล้วพออีกวันรุ่งขึ้นแกก็มาบอกว่าลุงเนี่ยตายแล้ว
เหรอฮะ
ครับ
อุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วแล้วแล้วคนที่โผล่หน้ามาตรงผ้าม่านเนี่ย
ก็นี่ผมอยากจะถามเนี่ยผมเคยดูในรายการของแจ็คด้วยออกเดินสงเดินสายเนี่ย ส่วนมากจะเจอบอกพวกตามมืดๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ไฟหยมหยมยำยำเนี่ยอันนี้ไฟสว่างโล่งแจ้งแกโผล่หัวมาแบบหน้าตายังดีๆนะไม่มีเลือดเที่ยอะไรแต่แก
อ๋อ
มามองผมทำตาโตใสเนี่ย
เดี๋ยวนะครับพี่ผมจะถามพี่นิดหนึ่งว่า เอ่อพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นคนเดียวกับคุณลุงที่นอนเตียงข้างๆเราหรือเปล่า
คนนั้นเลยครับคนนั้นเลยคนนั้นเลย
ใช่เลยใช่ไหม
คนนั้นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ
แล้วพอพอวันที่สามผมก็ย้ายเตียงเข้านอนในห้องห้องแอร์
้ ครับ อ๋อ
ก็ไม่เจอทุกวันก็นอนอยู่ทุกเนี่ยห้องแอร์เนี่ยนอนทุกวันเนี่ย
เหรอฮะคือคือห้องแอร์ที่ว่าเนี่ยห่างจากจุดเดิมเยอะไหมครับ
นะ ก็อยู่แค่ปลายเท้าผมเองประตูเปิดมันสู้กันได้
เหรอฮะ
นะ
แล้วตอนนี้เนี่ยบรรยากาศของในห้องคนไข้เป็นยังไงบ้างพี่เขาหลับกันหมด พี่ชา
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศภายในห้องคนไข้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็มีเตียงข้างๆเขาฟังกันครับ
อ๋อยังฟังกันอยู่
มี มีมีฟังพอสมควรนั่งฟังกับผมเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะแล้วเวลาเล่าเรื่องนี้เนี่ยคนอื่นเขาจะไม่กลัวกันเหรอครับ
โอ้ก็วันนี้เรื่องถามผมมาบอกพี่ฟังได้ไงเนี่ยแต่ช็อกรายการแต่ช็อกในโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าผมฟังประจำเนี่ยผม
อ๋อ อ๋อ
ฟังแล้วมันตื่นเต้นดีมันจริงๆมัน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 สร้างบรรยากาศดีนะผมเคย
ครับ อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่พี่ชาเล่าเรื่องแสดงว่าคนอื่นก็ฟังอยู่
ฟังอยู่ครับ
คิดว่าเขาจะกลัวกันไหมครับ
ผมก็กลัว
โอ้โอ้โอ้
ก็บางทีผมไม่เคยบอกเขาว่ามาลงอยู่นี่นะขอจะนอนก็ยกมือไหว้ขอที่เราทางขอสวเวสีเขาขอเจ้าของที่เขาว่าเรามาขออาศัยรักษาตัวนะจะหาย
ครับ ครับ
หาแต่ก็มาทำทำทายเขาเขาจะไม่มารบกวนเรา
อืม เหรอ
เพราะบางคนมีคนไข้ของคนไล่บอกว่ามีมีมาดึงของดึงขา
ครับครับเออแล้วโรงพยาบาลนี้เนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
แต่แต่ส่วนมากผมเคยเจอไม่เคยเจอแบบนี้นะเคยเจอแบบแบบเป็นกลิ่นเป็นเสียงเดินแปะแปะแปะรอบๆเตียงเนี่ยเคยเจอ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แต่นี่มาโผล่มาเป็นตัวเป็นตน
โอ้โหเออไม่รู้เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าอยู่ต่อไปแล้วลุงแกยังนอนอยู่ข้างๆจะมีอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่านะ
ก็ผมยังคิดในใจเออทำไมแกกินเป๊ปซี่กินแบบหูบน
เออ
กินแต่จุ่มนอนแต่ตอนช่วง้สายๆถึงที่เย็นเนี่ยเราไปแปะกระป๋องแล้วกินเหมือนแบบคนอดอยากกินแบบคนหิวหูแบบ
โอ ครับ อืม ครับครับแต่ทุกวันนี้คือคือตอนนี้แกเสียแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับก็พอดีก็มีพระมาทำบุญมาใส่บาตรก็เลยใส่บาตรแกที่ที่โรงพยาบาลมีพระเดินตามตามก็มี
โอ้ ย อืม ครับครับเออนะครับก็
ครับ
ภาวนานะครับขออย่าให้ตัวพี่ชาไปอย่าไปเจอแกอีกเลยนะ
ครับ
โอ
โอ้ผม
้
ผมผมตรงแรกคุณแจ้งผมคนที่กลัวผีมากๆกลัวนะกลัวโอ้โห
ครับ โอ้
แต่อยู่โรงพยาบาลผมชอบฟังกันคุณแจ็คคุณสองเนี่ยโอ้โหมันยิ้มตื่นเต้นมันเล้าใจ
โอ้ ครับ ครับโอ้ชอบความเร้าใจ
ที่นอนคนเดียวอ่ะมีห้องมีมีสิบหกเตียงที่นอนก็นอนอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม ครับผมนะฮะแล้วมีญาติญาติมาเยี่ยมบ่อยไหมครับเนี่ย
โอ้ ก็ ก็นานๆมาครับว่าผมญาติไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะแล้วอาการที่บอกว่าปวดท้องเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุเลา
นี่คงชัวร์แล้วครับทุเราแล้วครับ
อ๋อแล้วจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ครับ
เบาไปหน่อยครับ โอ้ยคงวันสองวันแล้วครับ
วันสองวันนะ
ครับ
ยังไงขอให้พี่ชาหายเร็วๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะพี่นะ
ขอบคุณครับ นะครับเหมือนกันครับรายการที่อยู่นานๆกันนะครับชอบฟังสุขดีฮะ
ครับผม ครับผมเอาละครับพี่ชาขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
แหมฟังเรื่องพี่ชาแล้วเมื่อกี้ก็ท่านนึกภาพตามถ้าเราเป็นเราไปนอนแอดมิดในโรงพยาบาลนะครับห้องเตียงรวมแล้วก็เจอเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหนะครับผมคงจะต้องหายทันทีเลยล่ะครับขออนุญาตกลับบ้านด่วนแล้วครับโอ้นะครับนี้ไม่ไหวนะครับก็มีหลายข้อความส่งเข้ามาบอกว่าพี่แจ็คเรื่องนี้คล้ายๆกับเรื่องในหนังห้าแพร่งเลยตอนเตียงข้างนะครับน่าจะเป็นห้องเตียงรวมจากคุณโตโต้พระรามสามนะครับแล้วก็เรื่องนี้น่ากลัวครับจากลูกศิษย์หลวงปู่กาหลงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วเมื่อกี้ก็ขนลุกเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้